ไปว่าเขาอีเหนาเป็นเอง ทนายความ คิดให้ดีๆจะทำอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าจะฟ้องผมในคดีความผิดต่อส่วนตัว ผมทำไปแล้วนะครับอันที่หนึ่งความผิดต่อรัฐ สองที่แล้ว คือพนักงานสอบสวนของสอทวันนี้ที่เราไปมา
สอทครับ
และเรารู้แล้วว่า ไม่มีผู้กระทำความผิด
ไม่ได้กล่าวหาผู้ใด
ผมไม่ได้กระทำความผิดทางอาญาแต่คลิปนั้นจะเป็นหลักฐานว่า คุณกล่าวอ้างว่าคนที่ประกาศรายชื่อเหล่านั้นกระทำความผิดทางอาญาแน่นอนนั่นคือการยืนยันข้อเท็จจริงด้วยการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการธุรกรรมของบุคคลเหล่านั้นและกล่าวหาว่าเขากระทำความผิดจนมีการทำคลิปที่มีชื่อของผมทั้งหมดเพราะฉะนั้นคลิปที่มีชื่อ
โอ้พี่เอ็ก
ทั้งหมดที่เกี่ยวกับผมถ้ายังไม่ปิดแล้วเอาเรื่องนี้ไปเล่น ผมจะเอาเรื่องนี้ส่งสอทและสามารถตรวจได้ว่า เส้นทางต่างๆอยู่ที่ใครใครอยากลองก็ลองดูเราเจอกับ
ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ผู้ใหญ่ เราเจอกับผู้ใหญ่แล้วถามเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ว่าจะทำเรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาให้ดูว่าอวตารทั้งหลายแหล่ดูซิว่า
เราตรวจได้ไหม
เราจะตรวจได้ไหมถ้าไปจริงอ่ะแล้วถ้าไม่ถูกจัดตั้งอะครับ ถ้าไปจริงแล้วไม่ถูกจัดตั้งโทรมาหาผมหน่อย
เมคหรือเปล่า
ติดต่อผมมาหน่อยว่าไอ้ที่เดินทางมาเนี่ยพวกคุณเดินทางมาเพราะเพียงแค่เรื่องของแค่นี้หรือ ผมไม่เชื่อยังคุยกันเลยมีไหมไม่มี มีใครมาเป็นพยานไหมไม่มีไปคนเดียว
มาอะไรแล้วก็มาให้การมาอะไรต่างๆก็บอกว่าผมจะให้การอะไรเพราะว่ามันอยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวน
ใช่
งั้นก็ลงเป็นพยานแล้วกันผมเป็นพยานก่อน
ยังไม่มีข้อหายังไม่มีผู้ถูกกล่าวหา
ยังไม่ถูก
คำถามคือแล้วผมไปทำไมเสียเวลาผมด้วย
ยังไม่ชี้ตัวผู้กระทำความผิดด้วยเลย
ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยคุณไม่ชี้ตัวว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดเขาสามารถทำได้นะครับคืออะไรรู้ไหม เอาชื่อนามสกุลน่ะเพราะมันมีชื่อนามสกุลน่ะแล้วไปเช็คข้อมูล ในทับสำเนาทะเบียนราษฎร์อะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับเขาตรวจสอบข้อมูลได้
มันสามารถค้นได้ถูกไหม แล้วตรวจสอบว่าชื่อนามสกุลตรงกันไหมอ่ะมีชื่อนามสกุลคุณยังไม่กล้าชี้ตัวเลย50 กว่าคนน่ะ ถ้าคุณเก่งจริงณวัฒน์ อิสระไกรศีล เก่งจริงไปชี้ตัวทำไมเก่งแต่ปาก แม้บอกมีทนายเก่งทนายอะเก่งแต่คุณน่ะเป็นอย่างที่พูด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมเอาต่อครับในเมื่อคุณโกหกต่อประชาชนว่าคุณไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ไปดำเนินคดีแต่ไม่ปรากฏข้อหาไม่ปรากฏผู้ถูกกล่าวหาคุณกำลังหลอกลวงประชาชนคุณเป็น CEO ได้อย่างไรเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับมิสแกรนด์นะครับ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทมิสแกรนด์นะครับ
พฤติกรรมส่วนตัว
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณล้วนๆว่าคุณอาศัยกล่าวอ้างความเป็น CEO กระทำเรื่องนี้โดยไม่ได้คำนึงถึงผู้ถือหุ้นวันนี้ผมเห็นหุ้นขึ้นตอนนี้ปิดตลาดอยู่ 7.10% น่ะ คุณตระหนักเรื่องนี้ไหมว่าการที่คุณโกหกเรื่องนี้หุ้นในวันพรุ่งนี้จะขึ้นหรือลง ไม่เคยคิด เอาแต่ตัวเอง ผมจะไปต่อผมจะบอกให้ ผมจะไปต่อ ผมจะทุบ ผมไม่ทุบหุ้นผมจะทุบคุณนี่แหละ จะทุบคุณด้วยคดี เพราะอย่าลืมว่าคุณมีทนายผมก็มีทนาย คุณมีทนายผมมีคนที่รู้กฎหมายทุกด้านไม่ใช่คดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญา คดีของบริษัทมหาชนผมก็รู้ เข้าใจหรือยัง
ออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่ทนายนะครับ
เขาไม่ใช่ทนายแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะหาทนายเธอ
แต่
สนุกอะ
ถ้าถึงเวลาก็หาทนายเผื่อผมด้วยนะ
ขับรถแต่เล่นโทรศัพท์ได้เหรอมันเรื่องอะไรของเธอ
ใครขับครับ คนขับอยู่ข้างหน้าครับพี่เอ็กซ์ครับ
ระวัง ฉันนั่งรถตู้
เออ
เนี่ยก็เสลอหาเรื่องให้ด่าหน่อยดูสิ ทำไมฉันจะเล่นหรือเล่นอะไรมันจะทำไมนิกเนี่ยเธอขึ้นมาซิให้ขึ้นก็ไม่ขึ้นพูดภาษาไทยก็ไม่ได้ อย่ามัวรีบฉันไปมาแล
เขาขึ้นไม่ได้เพ้ราะว่าเขาเป็น I.O.
วเนี่ยพวกเนี้ย
หรือเปล่า
เออใช่เป็น IO เป็น IO IO นี่คืออะไรโอวัลติน <laughs> กินแต่นมกินแต่ขง
ก็บอกอย่าโม้รีบๆจะลุงก็ไปมาแล้วไง
รอค่ะเริ่มเลยอ่ะผมเล่าอย่างนี้ครับ ผม
เขาได้ไปดูคลิปหรือเปล่าสวัสดีสอทู
ไม่ด
สวัสดี CIB ไปซื้อของเนี่ยอยู่ที่หัวอยู่เลยเนี่ย
นี่
ของที่ระลึกซื้อข้างในเนี่ย
อย่าลืมไปซื้อนะครับ CIB นี่ช่วยเขาโปรโมทเนี่ยหงุดหงิดมากมันไม่เห็นว่ะ ระวังนะอ่ะผมเล่าอย่างนี้นะครับว่า หลังจากที่ผมทำการบ้านมา หลังจากที่ผมทำการบ้านมา บริษัทมหาชนแห่งหนึ่ง ฟังดีๆนะบริษัทมหาชนแห่งหนึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริษัท Miss Grand International นะครับ แต่ว่าผมไปตรวจสอบมาว่ามีบริษัทมหาชนแห่งหนึ่ง
ยกตัวอย่าง เล่านิทานแล้วกันนะ
ที่มีสปอนเซอร์
อืม
จ่ายเงินเข้าไป
อืม
โดยที่ผู้จ่ายเงินนะครับ
ครับ
ต้องคดีเกี่ยวกับแชร์ ลูกโซ่
อ๋ออย่างเงี้ยเข้าข่าย
ผมถามว่าเงินที่เข้ามานั้นน่ะ
ฟอกเงินไหมครับเนี่ย
ถ้าคุณบอกว่าคุณกลัวว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะครับ คุณคืนเงินให้กับผู้เสียหายจากแชร์ลูกโซ่ที่เป็นสปอนเซอร์ของคุณได้ไหม นี่คือเรื่องที่หนึ่ง
ถามนะครับดรอย่างนี้เขาต้อง declare ไหมครับเรื่องเส้นเงินหรือว่าต้อง
ต้อง declare ครับ
เพราะว่าเห็นแบบว่าเหมือนกับว่า หลายๆท่านหลายๆท่านหลายๆคนนะครับเขาพยายามจะบอกว่า เดี๋ยวพี่เลี้ยวขวาทางนี้นะอ่ะอย่างนี้นะครับพี่
ฉันละกลัวมากเลย
คือเรียกว่าไงอ่ะ มีผู้บริหารบางท่านเขากลัวเรื่องอุ้ยกลัวจะเป็นบัญชีม้าหรือเปล่า
ใช่
กลัวจะเป็นบัญชีฟอกเงินหรือเปล่า แต่ไอ้ที่ที่พี่ที่ด็อกเตอร์เล่าเมื่อสักครู่เนี่ยมันเข้าข่ายฟอกเงินไหมครับและเข้าข่ายว่าน่ากลัวว่าจะฟอกเงินกว่ากรณีแบบนี้ไหมครับ
ใช่ ใช่เพราะว่าเงินที่เข้าไปในบริษัทของคุณน่ะ มันเป็นเงินสปอนเซอร์ที่ ผู้นำเงินเข้าไปอะครับ
ครับ
มันเป็นเงินที่บริษัทแห่งนั้นน่ะ
อืม
โดยผู้บริหารน่ะ ต้องคดี เกี่ยวกับ แชร์ลูกโซ่และมีผู้ได้รับความเสียหายอยู่และปัจจุบันเขายังไม่ได้เงินคืน
อ้าว
คำถามคือว่าแล้วบริษัทแห่งนั้นน่ะจะรับผิดชอบต่อเรื่องที่คุณได้รับเงินนั้นมาอย่างไร นี่คืออันที่หนึ่ง อันที่สอง เป็นเงินที่สนับสนุน ธุรกิจ โดย ผู้ที่สนับสนุนนั้น เคย โดนหมายจับ เกี่ยวกับการฉ้อโกง
เอ้า
เกี่ยวกับการหลอกลวงให้คนไปทำงานที่ต่างประเทศ
เฮ้ยเฮ้ยคอมเมนต์เขาบอกว่าผู้จัดนางเป็นเมียแป้ง
ผู้จัดมาเป็นช่างมันเถอะจะเมียใครหรือก็ไม่เคลียร์ใครก็ไม่ได้เกี่ยวกันหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอธิบายนิดนึงด็อกเตอร์มีลูกนะครับลูกชายด้วย แล้วเขาจะเป็นเมียแป้งได้ไงฮะ
ช่างเขาเถอะ ช่างเขาเถอะจะเมียแป้งหรือไม่แกล้งมันก็ไม่เกี่ยวกับว่าคนนั้นจะผิดหรือไม่ผิด คือเธอเอาอะไรต่างๆมาพูดมันสะท้อนถึงสติปัญญาของเธออย่ามาไร้สาระ คือที่มาต่อว่า ถ้าอยากรู้คือเงินอย่างนั้น เส้นเงินที่เข้ามา
อืม
โดยที่คุณฟังดีนะสปอนเซอร์ที่จ่ายเข้าไป เป็นผู้ได้รับลิขสิทธิ์ ของจังหวัดแห่งหนึ่ง ที่ในท้ายที่สุดแล้วผู้เข้าประกวดนั้นได้รับเงินรางวัล
อืม AF เนี่ยนะครับ
AF Academy Fantasia Fantasia of Asia แล้วเสร็จแล้วพอถึงเวลาการประกาศผลผู้ชนะ ไอ้เงินรางวัลของ เจ้าของลิขสิทธิ์นั้นน่ะมันคืนกลับไปอ่ะถือว่าเป็นการฟอกเงินไหม
ครับ อืม
ฟังอีกทีนะ สมมุติว่าผมอ่ะไปฉ้อโกงเขามา ผมได้เงินมาจากการขายการนำเอาคนไปทำงานต่างประเทศได้เงินมาแล้ว
ครับ
เงินนั้นสุจริตนะ
สุจริตครับ
สุจริตหรอ
หมายถึงว่าทำไงนะ
เขาเนี่ยไปฉ้อโกงเขามา
ช่อโกงมาก็ไม่สุจริตแล้วนะครับ
แล้วไม่คืนเขา แล้วคุณเอาเงินเนี้ยเข้าไปเป็นสปอนเซอร์ สำหรับการประกวด แล้วสุดท้ายอ่ะนางงามนั้นอ่ะได้รางวัล
อ่ะ
สมมุติว่าคุณบริจาคเข้าไป1 ล้านบาทเงิน1 ล้านบาทจากการฉ้อโกงผิดไหม
ถ้าเรียกพูดง่ายๆว่าเรียกว่าโยงเส้นเงินเนี่ยเส้นเงินมันก็ถึงบริษัทนั้นถูกไหมครับ
ใช่ไหม แล้วบริษัทอ่ะบอกว่า นางงามคนนั้นอ่ะ ชนะเลิศได้100,000 บาท
เส้นเงินก็ไปถึงนางงามคนนั้นด้วย
แล้วนางงามนั้นอ่ะเป็นนางงามที่อยู่ในสังกัดของบริษัทฉ้อโกงนั้นอ่ะ
อ้าวก็วนกันดิครับ
เข้าข่ายฟอกเงินไหม
อัดยายซื้อขนมยายถูกไหมฮะ
ใช่
อ้าวโถ่
เข้าใจไหมผมถึงบอกว่าถ้าคุณจะดูและอีกอันนึงบริษัท
ไม่หิวครับอิ่มแล้วเมื่อกี้ข้าวมันไก่มา
กิจการ กิจ อร่อยอันนั้นอร่อยมากเลยอ่ะอยากกินอีกอ่ะ
เขาบอกหิวแสงเขาบอกข้าวมันไก่
เราไปกินข้าวมันไก่ดีกว่า และอีกอันนึงคือกิจการอีกกิจการนึงคือขายแบรนด์เนมปลอม
เอ้า ละเมิดลิขสิทธิ์
กิจการขายแบรนด์เนมปลอม ละเมิดลิขสิทธิ์ไม่พอนะขายแบรนด์เนมปลอมเงินรายได้นั้นน่ะมาสนับสนุนบริษัท
ครับ อ้าว
แล้วสนับสนุนบริษัทแล้วบริษัทก็ให้รางวัลกับนางงามคนหนึ่ง และนางงามคนนั้นน่ะ
ครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์เนมปลอม
เอ้า อัดใจซื้อขนมยายอีกแล้วใช่ไหมครับ
ฟอกเงินไหมครับ แล้วทำไงทีนี้ แล้วมีอีก
ครับ
การจะได้รับรางวัลสำหรับนางงามต่างๆสามารถโหวตเงินได้
อ้าว
แล้วโหวตไปแล้วคนที่โหวตไปอ่ะให้กับนางงามคนนั้นชนะเลิศ นางงามคนนั้นได้รับ ส่วนแบ่ง แล้วคนที่โหวตอ่ะคือแบรนด์เนมปลอมยกตัวอย่างอย่างเงี้ย
ค่าคอมมิชชั่น
ค่าคอมมิชชั่นที่ได้เข้ามาฟอกเงินไหมครับ
อ้าว
ทำไมไม่มีการตรวจสอบเส้นเงินกันบ้าง เพราะฉะนั้นไปว่าเขาอีเหนาเป็นเอง เดี๋ยวฉันทำต่อใครอีกจะขึ้นมาเดี๋ยวไม่ให้ขึ้นนะ
ขอบคุณครับ
ยังไม่ขึ้นพอดีผมยังไม่สะดวกรับนะครับต้องคุยขอคุยคนเดียวก่อนนะครับขอบคุณนะพี่อเลิร์ตเดี๋ยวขออนุญาตคุยคนเดียวก่อน
ผม ที่ผมแจ้งนิดนึงที่ผมขึ้นมาคุยกับดรผมทำหน้าที่เป็นพิธีกรให้นะครับ
เป็นหน้าที่ปั่น
เป็นอะไรนะ
เป็นหน้าที่ปั่น
ปั่นไม่ใช่ปั่นผม
เธอปั่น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 เธอพูดที่กรี๊ดออกมา
กรี๊ดสิครับกรี๊ดมันออกมา
กรี๊ดครับกรี๊ดสิครับ
กรี๊ดสิครับกรี๊ดมันออกมากรี๊ดมันเลยถ้าคุณสบายใจคุณกรี๊ดได้เลยฮะ
นะครับ ซึ่งนอกจากนี้มีอีกมีคนบอกว่าผมก็ไม่ใช่ผู้เสียหายผมรู้ แต่หลายคนบอกว่าผมเคยพูดและถามไปแล้วผมก็เอาเรื่องนี้แหละเจอมากับตัว คือบริษัทแห่งหนึ่ง
อืม
ได้ให้สิทธิ์สำหรับการประกวดระดับจังหวัด
อ่า
แล้วผมอ่ะก็จ่ายเงิน สำหรับการประกวดระดับจังหวัดไป
ครับ
แล้วเงินที่เขาได้มาโดยไม่สุจริตเพราะทำงานให้ผมไม่ครบอ่ะ แปลว่าคุณกำลังให้สิทธิ์ในการเอาความน่าเชื่อถือนั้นนะครับ ไปสู่การหลอกลวงให้เขาได้เงินนั้นหรือ ผมเอาเรื่องนี้ส่งไปแล้ว ขอให้ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่เพราะอะไร
อืม
ผมรู้กระบวนการที่คุณจะฟ้องหมิ่นประมาทว่าพูดไปแล้วไม่ทำอะไรผมทำแล้วนะครับ ผมทำครบองค์ประกอบเกี่ยวกับการป้องกันสิทธิ์โดยชอบ เพราะฉะนั้นทนายความ คิดให้ดีๆจะทำอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าจะฟ้องผมในคดีความผิดต่อส่วนตัว ผมทำไปแล้วนะครับที่หนึ่งความผิดต่อรัฐ สองที่แล้ว คือพนักงานสอบสวนของสอท.วันนี้ที่เราไปมา
สอทอครับ
และเรารู้แล้วว่า ไม่มีผู้กระทำความผิด
ไม่ได้กล่าวหาผู้ใด
ผมไม่ได้กระทำความผิดทางอาญาแต่คลิปนั้นจะเป็นหลักฐานว่า คุณกล่าวอ้างว่าคนที่ประกาศรายชื่อเหล่านั้นกระทำความผิดทางอาญาแน่นอนนั่นคือการยืนยันข้อเท็จจริงด้วยการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการธุรกรรมของบุคคลเหล่านั้น
อืม
และกล่าวหาว่าเขากระทำความผิดจนมีการทำคลิปที่มีชื่อของผมทั้งหมดเพราะฉะนั้นคลิปที่มีชื่อ
โอ้พี่เอ็ก
คลิปที่มีชื่อทั้งหมดที่เกี่ยวกับผมถ้ายังไม่ปิดแล้วเอาเรื่องนี้ไปเล่น ผมจะเอาเรื่องนี้ส่งสทและสามารถตรวจได้ว่า เส้นทางต่างๆอยู่ที่ใครใครอยากลองก็ลองดู และเหมือนกันนะขอโทษนะครับผมบอกเลยนะผมอธิบายไปแล้วถ้ายังมีอยู่ ผมก็จะเล่นคุณเหมือนกันเพราะวันนี้เราเจอกับ
ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ผู้ใหญ่ เราเจอกับผู้ใหญ่แล้วถามเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ว่าจะทำเรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาให้ดูว่าอวตารทั้งหลายแหล่ดูซิว่า
เราตรวจได้ไหม
เราจะตรวจได้ไหมดูซิว่าเราจะไปหาคุณได้ไหม
IPSS ที่ไหน
ไอ้ทั้งหลายแหล่ มันตรวจได้ทั้งหมด
ใช้